ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel พบกับความสนุกที่จะทำให้สุดจะจัด พังทำลายความเงียบสงัด ถ้าพร้อมแล้วมาลุยนะซะ
จัดไปเด้ เต็มมือเลยครับเต็มมือเลยครับ
ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
ฮัลโหลรุนบล็อก เนี่ยรุนบล็อกมันหล่อ
ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
อะไรกังฟูมาพงมาพัดอะไรเขาไม่มีใครส่งหรอกจังหวะเนี้ย
上等だ。
เลี้ยงให้ร้องดังอัดหน้าแค่นั้นแหละ ขออภัยฉันพลาดเอง นี่แหละผลของการแพ้มารัวๆยังไงล่ะเก็บกด <laughs> อะไรวะเนี่ยโคตรเกรียนเลย
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
มิสิอยู่ไหนวะ บุตรแห่งไฟ
負けねえ。負けねえぞ。
โชเปอร์ไปก่อนกดดันฝ่ายตรงข้ามไอ้ฝ่ายเดียวกัน <laughs> โชเปอร์กดดันฝ่ายเดียวกัน สองเซนเตอร์เจอกับสองเซนเตอร์อย่างนั้นเหรอ จินลุคว่าจัดไป
俺こそスーパールーキーだ。
เอ่อเราต้องปิดจินใช่ปะ จิน เขาไม่มีตัวสกรีนเราปิดคนเดียวน่าจะไหวอยู่เนาะ อยากจ้วงมันจังเลยวะ เอารูนอะไรไปดีวะ รูนตบไปดีวะไม่น่าไม่น่าจะได้จ้วงมันอะ เอารูนบล็อกไปโอ้โหทันด้วยเว้ยเอาไปตบจิน สวัสดีครับโอมสักหน่อยปะล่ะ หลังจากเกมนี้ก็รูดยาวอะไรไม่ใช่คนไม่ใช่โคโยตี้มาลงมารูดอะไรเออดีแล้วเอารูนตบมานะครับเจอตึงนะจัดไป เฮ้ยไรเดอร์โอเคเลยว่ะลำให้สุดแล้วไม่หยุดที่นิ้วล็อกนะครับ ล่อสักเกือบน็อกเพราะเขาบล็อกได้โคตรคล้อง นายเป็นแรปเปอร์เหรอ ดีครับตอมใครบอกไม่น่ารอดเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ナイスパス。
นี่ไงซากุชนล่วงไปหนึ่งนะครับผมจังหวะนี้ยังไง ดังทักทายไปก่อนแบบทำลายล้าง Channel จัดไปดังทักทาย สวัสดีทุกคนด้วยการดังยังไงล่ะ ตอนนี้ฉันพลาดไม่ได้เพราะว่าสาวๆข้างสนามเชียร์ฉันอยู่ยังไงล่ะ มาดิเจนสักหน่อยปะล่ะ ใจถึงๆหน่อยสักหน่อยเอ้ยเอาจริงเว้ยมาตัวมัน warp ได้ ทำไมตัวมันชักกระตุกวะติวไปเด้เก็บ stack มาเด้ลุก เอาเด้เอาเด้ โดนเลย
まさか。
อ้าวไปไหนกันหมดล่ะ
どうだ、また決めたぜ。
จริงพี่ไม่ค่อยโดนบล็อกแต่โดน steal เล่นลิง ถ้าพี่เล่นยิงนะครับแทบโอ้ยพลาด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  โดนเลยเอ้า ทำไมอ่ะ อ๋อเขารู้ว่าไม่ลงเขาจะเข้าไป rebound ไม่ลงไม่ลง เฮ้ยซากุเอาไปยี่สิบคะแนนเต็ม ตับเนี่ยมันต้องโดนลุนยิงไอ้พวกเนี้ย ค่อนข้างแม่น
まぐれがあるか。
อ้าวพลาดอ้าวลงไว้ พลาดแล้วแต่ลงสาวสาวเชียร์ลูกเขาว่าอะไรที่เป็นสาวสนามพี่ต้องเชียร์พี่ดิ เล่นช้าแล้วกันเดี๋ยวจินมันโหด
まさか。
จัดไปเด้ อย่าจ้วงให้พี่เห็นพี่ไม่ชอบ จินกด steal พลาดแล้วยังไงล่ะ เออหูเกือบดักขาทัน สักหน่อยปะล่ะตกไปก่อน
待ちくたびれましたよ。
เต็มมือเลยครับพี่รูนบล็อกฮัลโหลปกติตบไม่ได้ มาว่ะเครื่องติดเอ้ยสวยมากว่ะเครื่องติดว่ะจีนอะไรมาอันตรงอันติอะไรแถวนี้
ゲームを俺が制す。
เต็มมือเลยครับอย่าอันติตอนหน้าวีแคสไม่ชอบ โคตรเท่เลยว่ะติวไปเด้
まぐれがあるか。
อ้าวไม่ลงไม่ลง อยากเข้าไปช่วย rebound มากเลยว่ะแต่ทำไม่ได้นะใจไม่ถึงโอ้โหไม่โดน เอ้ยซากุเอาเรื่องว่ะซากุเอาเรื่องว่ะ
上等だ。
ไม่รีบ <laughs> ไม่ลงเอ้ยลงเว้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะซากุคนนี้เจ๋งว่ะเอ้ยโอเค มันนับ stack ยังไงวะซากุเจ๋งว่ะ
まぐれがあるか。
แล้วเขาตามรบกวนลูกว่าทันตลอดเลยด้วยนะเฮ้ยเก่งจังเลยว่ะ
なめんな。上等だ。
จัดไปเด้ อ่ะงงไปดิ ตามเราให้ทันแล้วกันพวกนาย <laughs> ทำได้ไม่เร็ว <laughs> เพื่อนโกรธใจด้วย
まぐれがあるか。
พวกนายตามเราให้ทันแล้วกัน
なめんなよ。
อย่าซ้อนข้างในแป้นสองพี่เอารุนยิงมา ให้ผมเล่นลิงโจพี่ตั้มไหมเฮ้ยไม่ได้ดิมันงานของพี่พี่ต้องเล่นลิง
まさか。
โอ้ยโอ้ยขอโทษขอโทษเอาใหม่ มันบังพี่อ่ะ มันยืนบังพี่อ่ะพี่จะไปเฟดยิงไปไม่ถึง
まぐれがあるか。
อุ้ยอุ้ยเต็มมือเลยครับเต็มมือเลยครับฮัลโหลรุนบล็อกเนี่ยรุนบล็อกมันหล่ออย่างเงี้ย อะไรกังฟูมาพงมาพัดอะไรเขาไม่มีใครส่งหรอกจังหวะเนี้ย
上等だ。
เลี้ยงให้ร้องดังอัดหน้าแค่นั้นแหละ ขออภัยฉันพลาดเองจะดังทำไมวะ เต็มมือโอ้โหวิ่งไปแล้วอะ เอ้า เฮ้ยลืมให้ assist เพื่อนเพื่อนไม่มี ulti
まぐれがあるか。
นี่ยังไงล่ะ เป็นไง
落ち着け、パス。
จัดไป ไม่เจ็บอึดไว้ เอ้าไม่ได้บอล เออสวยครับ หลบได้ เต็มมือเลยครับรุนบล็อกแล้วไงอ่ะ เออยิงไปเอาให้ลง เก็บบอลไม่ได้เลย กอและช่างแอร์เหรออ๋อกอและนี่คือเสื้อช่างแอร์ใช่ไหมไปเซนโพเอ้ยไม่ใช่เซนโพ ไปไหนล่ะไปรอซ้ายทำไมล่ะไม่ไปหรอก เรารู้นายจะไปตบเรา steal
まぐれがあるか。
เต็มมือเลยครับอย่ายิงเด้อย่ายิงแล้วไงอีกสักหน่อยปะล่ะ อีกสักหน่อยปะล่ะเจนได้ทั้งวันวันเนี้ย มาเด้ เต็มมืออีกรอบเลยครับ อติซากุไม่ต้องพี่เอง เอาให้ร้อง นี่แหละผลของการแพ้มารัวๆยังไงล่ะเก็บกด อะไรวะเนี่ยโคตรเกรียนเลย จะดังดูมันทำสิโอ้โหโคตรเกรียนเลย จะหล่ออยู่แล้ว มาแย่งพี่ rebound ว่าแล้วมันเก็บ ulti ไว้ทำไมไม่ให้เว้ยรีบ <laughs> ว่าแล้วไอ้ก่อนแล้วมันเก็บ ulti ไว้ทำไมกาคูมันเก็บ ulti ไว้แกล้งพี่นี่เองนะครับโอ้โหอย่างเกรียนเลย เลี้ยงตั้งนานปาบอลจะเข้าไปดังกด ulti เก็บบอลไปเลยอ่ะกอแล้วโคตรเกรียนเลย โอ้สุดจัดจริงว่ะ อ๋อซากุ skinhead มัน dunk หนึ่งชุดหนึ่งได้ด้วยเหรอเออเจ๋งว่ะ รีสวย รีสวยแล้วมันแกล้งพี่อ่ะโอ้โห จะหล่อสักหน่อย